นั่นคือถนนสี่เลนเส้นพิษณุโลกหล่มสักค่ะ การตก ด้านหลังของร้านก็จะมองเห็นภูเขา ซึ่ง คือฝีมือคุณไก่ทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่ชอบดื่มกาแฟนะ ที่สั่งมาในวันนี้ ถือได้ว่าอร่อยทุกอย่างค่ะ